สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Little Nightmares ใน part ที่สี่กันแล้ววู้วันที่สี่มา ต่อกันดีกว่า หลังจากที่เราหนีเชฟกันมาแล้วมาเฮ้ยยี่ไปเลยน้องซิกเราเจอกันอีกแล้วเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีกแล้วอุ้ยแป๊บหนึ่ง เนี่ยนะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนกันเนี่ยทำไมมันเป็นท่อใหญ่ๆอ่ะ เฮ้ยเราอยู่ตรงท่อนี่มีทางขึ้น ไปเลยซิกกระโดดหย่องๆไป วู้ฮู้ นี่ก็ อืมหืม ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ปีนขึ้นไปซิ ปีนขึ้นไป ปีนนี่อุ้ย เอาอยู่บน เอาเราอยู่บนเรือเหรอ อ้าว เกาะได้ไหมอ้าว ลงไปว่ายกับทะเลเรียบร้อย <laughs> ซิก เมื่อกี้ที่ผมจะเกาะโซ่เนี่ย แล้วเกมมันไม่ได้ให้ผมเกาะโซ่หรือว่ามันต้องเกาะแหละเกาะ อ้าวผมจะเกาะโซ่อ่ะผมเกาะไงอ่ะ เฮ้ยผมต้องเกาะโซ่อะเนี่ย ใช่ปะ แล้วผมไม่ต้องเกาะ นี่เออแล้วเมื่อกี้ที่ผมโดดลงน้ำเฉยเลย <laughs> ผมต้องเกาะโซ่ ไปเลย อุ้ย มีคนเดินขึ้นเรือด้วยดูดิ คุณผู้ชมเห็นปะมีคนเดินขึ้นเรือ อ้าว ไม่ใช่ดิเราไม่ได้เทียบท่านี่ คืออะไรอ่ะ มีเรือมาจอดเทียบท่า เดี๋ยว คืออะไรเราเป็นเกาะหรอไม่ใช่เกาะดิเราน่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่ลอยอยู่กลางทะเลป่ะ นี่ ลักษณะไม่เหมือนเกาะเลยไปเลยซิก ปีนขึ้นไปต่อ เราก็อยู่จะนะเอ้ยเราจะอยู่กับเธอเสมอไป ขึ้นขึ้น ขึ้น ปีนมานาน เฮ้ยนกเฮ้ยนกปีนไปแล้ว อุ้ย นี่ไงเราเข้ามาข้างในแล้ว อุ้ย ทำไมเขาอ้วนกันหมดเลย <laughs> คนขึ้นเรือนี้เขาไซส์เดียวกันหมดเลยเหรอ ฮัลโหล เปิดไฟแช็กหน่อยครับ ไอ้ยา อยู่ๆก็มาโหลดฉากต่อไป โอ้ มีเรื่องแน่นอนฉากต่อไปขนาดนี้ อ้าวโหลดนานด้วย ฮัลโหล เออ มาแล้ว อุ้ย แล้วเข้ามา อันนี้ต้องดึงแน่นอน อืม ดึง ไป ไปต่อซิก เราจะไปกันต่อ วู้ฮู้ เฮ้ย โอ้ย เกือบตก นึกว่าจะตกซะแล้ว กระโดด กระโดด เอ้ย เลย เกือบเลย อุ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ นี่พวกคุณมาทำอะไรกันเหรอครับเนี่ย ที่นี่มีอะไรให้น่าสนใจให้คุณมากันเหรอ ผมต้องปีน ไป อุ้ย อันนั้นเป็นผู้หญิงที่เราเห็นใน ไอ้นั่นนี่ เขาเรียกว่าอะไร เห็นในอะไร เห็นในกล้อง ใช่ปะ ที่เป็นดวงตาที่เราเจอ สอง part ที่แล้ว หรือเปล่า นั่นแหละ ไป ฮึ ไปต่อแน่นอน โอ้ยทำไมเขาเดินแบบตึงตึงตึงขึ้นหมดเลย ตัวสงสัยตัวหนักเกินนะเนี่ย เฮ้ย คุณเดินเรือเดี๋ยวเรือ จมหรอกโห มากันได้ยังไงเนี่ยฮะ เรือไม่จมกันเลยเหรอ อ้าว อ๋อ คือเราทำร้านอาหารเหรอ ไปดีกว่า เขาไม่น่ายุ่งอะไรกับเรา โอ้นี่ไงเราเป็นร้านอาหาร ไม่กินเหรอฮะ ดูดอย่างเดียวเลยเหรอ คุณ คุณไม่กินอาหารเหรอ เฮ้ย ไปต่อเลย เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันจะแดกแล้ว อ้า <laughs> โอ้ ปีน ปีน ซิก เอ้ย ปีน ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป สวย โอ้ย ตามมาได้อีก เดี๋ยว ไปไหนเนี่ย ไปไหน ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนแน่นอน เฮ้ย อย่า อย่า อย่ายุ่งกับผม อย่ายุ่งกับผม ป้า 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 มือ โอ้ดีนะ ป้า ป้าเอื้อมไม่ถึงอะเด้ ป้าเอื้อมไม่ถึงอะเด้ เฮ้ย เฮ้ย ป้าไม่ได้แดกผมหรอก โอ้โห ดู แล้วผมแบบ สุดสวิงวิงโก้ นี่ บอกเลย สุดสวิง ขอสุดสวิงแป๊บนึง สุดสวิงวิงโก้ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เกือบตก โอ้โห นี่ ถึงตรงนี้แล้วไปไหนต่อเนี่ย เราเดินข้างล่างได้ใช่ไหม ไป <laughs> ออกเลย ไม่เห็นผม กินไป กินไป อย่าเห็นผมก็พอ กินไปเลย กินไปเลย อุ้ย ตรงนี้มีเก้าอี้ แสดงว่าเราต้องดึงออก ดึง ดึงใช่ไหม ใช่แหละ ถ้ามันไม่มีทางไปต่อ เฮ้ย ตรงนั้นมีเหมือนรูปเรา ใช่ปะ ใช่ปะ ไม่น่าใช่หรอก ไม่ใช่รูปเราหรอก ไป ว้าว สวัสดี อ้าว น้อง อ้าว น้องมาพามาตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ทางไปต่อเหรอ <laughs> ตรงนี้ไม่ใช่ทางไปต่อแล้ว แล้วผมต้องไปตรงไหนอ่ะ ข้างบนเหรอ ไม่น่าใช่นะ แล้วทางไปต่อผมอยู่ไหนเนี่ยฮะ จะปีนอันนี้ขึ้นไปเหรอ ปีนได้ปะ ก่อได้ก็แปลกมาก เออ อะไรอ่ะ เฮ้ย สวิงได้ด้วย โอ้โห สวิง สวิง สวิงไปไหนอ่ะ สวิงไปไหน <laughs> คำถามคือให้ผมสวิงไปไหนเนี่ยฮัลโหล เอ่อ ขอโทษนะครับ ผมต้องไปไหนเหรอครับ ผมต้องขึ้นตรงนี้เหรอ ใช่ปะ ฮัลโหลเด้ เอ้า อย่า อย่า มือ มือ เฮ้ย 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 ใจเย็น ว้าว ว้าว <laughs> โอ้โห โดนแดกแล้ว โอ้โห ไม่นะสิ โอ้ ผมว่านะ ผมต้องขึ้นข้างบนนู้นแน่เลย เนี่ย เห็นปะ ต้องปีนขึ้นไปตรงนี้ แสดงว่าเราต้องผ่าน โอ้โห อะไรอ่ะ แล้วเขามากินผมอ่ะ แล้วก็จะกินผมอ่ะ ปีนขึ้นไป เฮ้ย ปีน นั่นมืออีกแล้ว มือก็สั้น ยังจะมายุ่งกับฉันอีกนะ อย่า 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 เอ้ย หลบ หลบแบบดิจิตอล โอ้โห อย่ายุ่ง อย่ายุ่งกับผม ว้าว เฮ้ย อะ โอ้ ไปนะ โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้ย เฮ้ย แล้วมีไอ้นั่นใหม่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย อย่า มือก็บอกว่าอย่ามือไง มืออย่ายุ่ง ออกไป ออก หลบดิ หลบ เฮ้ย กระโดดแล้วเนี่ย โอ้โห โดนแดกคนเดิม เพิ่มเติมคืออร่อยมาก โอ้ delicious โอ้ย เอาใหม่ก็ได้ โห อย่านะ เฮ้ย มันไส้ ดึงเก้าอี้ได้ไหมเนี่ย ดึงให้มันตกลงมาเนี่ยฮะ เฮ้ย มันไส้มากเลย บอกว่าอย่ามืออย่ามาไอ้นั่นได้ไหม มืออย่ามาโจ๊ะจะจี้จะจี้จะเฮ้ย อย่ามาจี้จ้ากับผม เอ้ย อย่ามาจี้จ้า โอ้โห นี่ นี่ ขอรันเวย์ดีๆ กระโดด กระโดดแล้วเกาะ อืม รันเวย์ดีๆของเรา ไงล่ะ ไปปีนขึ้นไปซิก เฮ้ย โอ้โห ชั้นสองก็มีเหรอ เฮ้ย ตรงนี้มีอันนั้นด้วย ต้องไปด้านขวาแน่นอน กระโดด ว้าว มีฮอทดอก เอาไปเลย มีอะไรเนี่ย หัวหอมเหรอ เอาไป ฮอทดอกอีกรอบนึง เอาไป กระโดดไปละ วู้ สวัสดีครับเออ อ้าว แล้วต้องไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่ผมต้องไปไหนเหรอ ทางไปต่อของผมอยู่ไหนอ่ะหรือว่าผมต้องโดดไปฝั่งนู้น น่าจะใช่ ผมต้องโดดมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมก็ไป ไป โอ้โหอุ้ยมันเคลื่อนที่ โอ้โห มันเดินมันเดินได้มันเดินมาหาผมแล้วเฮ้ยเดินเดินเดินเดี๋ยวติดติดอะไรติดอะไรกันเนี่ยโอ้ อืมอืมอืมเอาไปเลยเอาไปกิน บอกเลยว่าให้ เฮ้ย อย่ามายุ่งกับเราจะได้ไหมเรานี่มาดีๆนะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เอา มาอย่างนี้แล้วหนีไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไปได้ปะข้ามหลังข้ามหลังแน่นอนข้ามหลังไปนี่กระโดดข้ามหลังเป็นไงล่ะเอ้ยคันหลังไหมล่ะเอ้ยคันหลังเลยคันหลังเลยโอ้โหยูเทิร์นยูเทิร์นอยู่ๆก็กลับรถเป็น เฮ้ยอย่าโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้โหไม่ได้แดกผมหรอก บอกเลยว่าไม่ได้กินเฮ้ยตรงนี้มันมีตรงนี้มีตุ๊กตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชฟ เชฟเดี๋ยวเชฟ เชฟเห็นกูเอาเชฟเห็นกูสุดยอด ชิบหายละ <laughs> เชฟเห็นกูแล้ว แอบ แอบไหนได้มั่ง อย่าเชฟ เชฟจับกูอ้าเชฟ โอ้มาเจอเชฟได้ยังไงเนี่ยนี่เชฟทำอาหารให้พวกนี้เหรอ เชฟเป็นคนทำอาหารให้เหรอฮะ เชฟไม่เห็นผม เชฟไม่รู้เพราะผมแอบอยู่ตรงนี้ ว้าว นี่ แอบเนียนกับเทชชู่ เชฟ เอ้าทำไมเชฟเดินมาเหมือนรู้ เชฟ ผมไม่อยู่เชฟ เชฟกลับมาล้างจานต่อก็ได้นะเชฟผมไม่ว่าอะไรนะเชฟเชฟไปไป เอออุ้ย ของหล่นเชฟ เชฟแล้วผมจะออกอะเชฟเชฟผมจะไปเก็บตุ๊กตา โอ้ยผมจะไปเก็บตุ๊กตา ผมไปไงอะ ตรงนี้หรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ เฮ้ยผมต้องทำไงอะ ฮัลโหล หรือว่าผมต้องปีนขึ้นไป ไม่ใช่ ผมต้องโยนใส่ลูกบิด ใส่ประตู เอ้าไม่ใช่แล้ว เอ้า อะไรมีอะไรกระจกเหรอ ต้องโยนใส่กระจกเหรอ อ่า เฮ้ย กระจกแตก แล้วไงต่อ ปีนเข้าไปเลยเหรอ เฮ้ย ผมยังไม่ได้เอาวันนั้นเลย ผมยังไม่ได้เอาตุ๊กตาเลย แล้วผมทำไงอ่ะ ง่า แล้วอะไรเนี่ย ไปไงเนี่ย ปีน ใช่ไหม ลักษณะจะต้องปีนนะครับเนี่ย โอ้โห มาทางใหม่แล้ว นี่ โอ้ย อุ้ย ฉลาดมาก อุ้ย เอาติด ซิก <laughs> นี่ไง ตรงนี้มันมี ตุ๊กตา อ๋อ นี่ไงเห็นไหมผมมาเอาได้โหนึกว่าเอาไม่ได้ เออ ผมรู้ผมเห็นผมได้ตุ๊กตาแล้วไปละ นี่มันลิฟต์ที่เชฟขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเรากำลังไปหาเชฟเหรอ เชฟ ใช่ไหม นี่ผมต้องมาหาเชฟใช่ไหม ใช่ไหมเชฟ อย่าบอกนะว่าผมต้องมาหาเชฟเนี่ย เฮ้ย save จุด save ใช่ไหม จุดไฟ ไอ้ยา จุด save โอ้โห เอาเรื่อง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรด้านซ้าย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรทักอย่าง เนี่ย ได้ยินปะ ได้ยินปะเสียงกึ๊ก เนี่ยอุ้ย อุ้ย ตรงนี้เข้ามาได้เฉยเลย อ้าว นี่มากอดโดมหน่อย แล้วคนนี้เราทำอะไรได้มั่ง เกาะได้ปะ หลับสบายไหมฮะ โอ้โหนอกจากเปิดเป็นโรงแรมแล้วยังเปิดเป็นร้านอาหารอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยจ้องเปิด นอกจากเปิดเป็นร้านอาหารแล้วยังเปิดเป็นโรงแรมสิ เออ ไปละ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ้า เฮ้ย อุ้ย โอ้ เยอะมาก โอ้โห โอ้โห เยอะโคตรๆโอ้โห อย่ารีบร้อนใจเย็น โอ้ย โอ้ย ทางไหนเนี่ย ทางนี้ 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 โอ้ โอ้ใจเย็นครับพี่น้อง อ้าว โอ้ย มันหล่น มันหล่น บอกเลยว่ามันหล่น มันหล่น ปีน ปีนแล้วซิก โอ้ เยอะ โอ้ย ใกล้มาก ใกล้มากซิก เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เกาะ โอ้โห โอ้ลุ้นระทึก หุย ลุ้นระทึกมาก เอ้ย อยู่ๆ ออกมากันได้ยังไง มีออกมาอีกไหม อุ้ย หิว เอ้า ซิกหิวอีกแล้ว เธอเธอหิวอะไรเธอหิวอย่างนี้อีกแล้วเหรอ มีอะไรให้กินไหมเนี่ย อ๋อ อุ้ย โอ้หิวใหญ่เลย ไปนะเดี๋ยวเราไปเดินหาอาหารซิกเราแป๊บนึง เดี๋ยวเราเดินหาอาหาร ไง ซิกเราได้อาหารแล้ว โอ้น้องเอาอาหารมาให้ ไปเลย กินอาหารฮอทดอกฮอทดอกฮอทดอกที่คุ้นเคยกินสิ ซิกซิกเราต้องหยิบอาหารนะซิกทำไมเราไม่หยิบอ่ะ ซิกหยิบอาหาร เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้ โอ้ไปกินน้องเขาทำไม ฮอทดอกก็มีเนี่ยฮอทดอกเดซิก เราอุตส่าห์ขอน้องเขามาตั้งนาน อ้าวอะไรดีอ่ะข้างบนมีอะไรด้วย อะไรน่ะ อ๋อไม่ใช่ อุ้ยโอ้ซิก เธอทำไมควรเป็นคนนิสัยอย่างนี้ไปกินน้องเขาได้ไงเนี่ย อุ้ย อุ้ย น้ำ นั่นดิ น้ำดีเดสกะ อะไรเนี่ยครับ อุ้ย ใช่เจ้าของร้านอาหารปะเนี่ย มันเป็นเจ้าของร้านอาหารใช่ไหมผมต้องเปิดประตูแน่นอน ผมต้องเปิดประตูนี่กดสวิตช์ตามไป เฮ้ยได้เฉย เดานะเนี่ยแต่ถูก ขอผมไปดูด้านซ้ายก่อนนะ มีอะไรเปล่าเฮ้ยไม่พลาดโอ้โห บอกเลยว่าไม่พลาด เฮ้ย ไม่ได้เด็กหรอกตรงนี้มีทางไปต่อหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมไปแล้วนะ ไปเลยซิกวู้ นี่ขึ้นลิฟต์ ตามผู้หญิงผมสลวยสวยเก๋ไป อ่าเรามาแล้วครับ ฮัลโหลอุ้ยตกใจ อ๋อมันเป็นชุดที่แค่ชุดเฉยๆเออ อันนี้ชุดญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่าอะไรชุดกิโมโนใช่ไหม ใช่ปะ น่าจะใช่แหละ ใช่ เดาล้วนๆเฮ้ย มาแล้ว โอ้โห ฉากบันได มีกุญแจด้วย ฉากบันไดพร้อมกับกุญแจเหรอ เฉียนจะไปยังไงเนี่ยฮะเฮ้ย นี่ไงมีผู้หญิงอยู่ ผู้หญิงกับใครอะ หุ่น หุ่นเหรอ รูปผู้หญิงกับหุ่นใช่ไหม อุ้ย ใครทำเพลง อุ้ย ที่ที่เฮ้ยเดี๋ยวใครทำเพลง อุ้ย ตรงนี้มี มีเอาประตูมีตู้แต่เปิดไม่ได้ นี่ ผู้หญิงผมสลวยสวยเก๋ กับตุ๊กตา ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ไหมไปได้นะ ไม่หันนะ ไม่นะ ไม่หันนะ no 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 ไม่หันนะ no ไม่หันเอ้ยเขาไม่เห็นเรา โอ้โหทำเพลงไปเลยครับโอ้นี่ห้องนอนเขาเหรอ เฮ้ยยะ ห้องนอนเขาเหรอเนี่ย เราต้องหากุญแจอ่ะ กุญแจอยู่ไหนเอ่ย ผมเดินหากุญแจครับ เดี๋ยวนะ กุญแจ แป๊บหนึ่ง กุญแจ แอบใต้เตียงได้โอเค กุญแจอยู่ไหนเนี่ยข้างบน ไม่น่าใช่หรือว่าอยู่ในไห ใช่ปะ นี่ด้านไห ถ้าด้านไหผู้หญิงเขาก็มาดิ ไม่แน่ใจโดยไหมันมีรูปดวงตาอยู่อะน่าจะในไหแน่เลย นี่ไหแตกเอ้านั่นไงอยู่ในไหจริงด้วย อุ้ย เสียง เขาไม่ทำเพลงแล้ว เขาเงียบไปแล้วว่า อุ้ย ผู้หญิงเขาเงียบไปแล้ว แล้วเราอ่ะ อุ้ยเขาหายไปแล้ว อุ้ยเขาหาย หายอย่างนี้ผมโอ้ตุ๊กตาคุณเสร็จผมนะเนี่ย ถ้าคุณหายนี่ตุ๊กตาคุณเสร็จผมนะครับโหล เฮ้ยตุ๊กตามาเออ เฮ้ยบอกเลยเสร็จโจร <laughs> บอกเลยว่าเสร็จโจร ผู้หญิงเขาหายไปไหนอ่ะ หรือว่า จะไปดักข้างล่าง เขาไปดักข้างล่างเหรอ ไม่น่าใช่นะปล่อยทำไมปล่อยโล่งเงี้ย คุณไม่ได้ดักผมข้างล่างใช่ไหมไม่ฉากคอ เมื่อผมรู้ว่าคุณไม่ดักผมนี่เปิดประตู เปิดประตูแล้วเข้าไป เข้าไปบอกเลยว่าไม่มีอะไร <laughs> โอ้ โอ้ shit โอ้ shit อ๋อชัดเลย โอ้ ชัดเลย ชัดเลย โอ้ยตกกระจาย มาอีกไหมเนี่ย มาอีกไหม ไม่มาหรอก ไม่หรอก ไม่น่ามีแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยหมดแล้ว ไม่มีทำไมห้องอุ้ยทำไมชุดเขาเต็มไปหมดเลย แล้วผมต้องไปไหนเนี่ย ดูดิชุดเขาเต็มไปหมดเลยเฮ้ย ผมต้องไปไหนต่อผมต้องไปตรงนี้ ดึงดึงไม้เออ โหห้องมันโล่งมากห้องมันโล่ง แล้วอะไร อะไรคือมีกระจก กระจก เหรอใช่ปะเออมันคือกระจกแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ อย่านะเอากระจกมาทำอะไรอ่ะ อุ้ย เดินช้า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 ๆสิเขาไม่เห็นเรา ช้าช้า ช้าช้าๆไม่เห็นหรอก ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ด่านบอสไฟท์ไปซิช้าช้าๆบอกเลยว่าเขาไม่เห็นเรา เราไปได้เขาไม่เห็น เขาไม่รู้เรื่องอุ้ยไม่เห็นก็บ้าแล้ว เหมือนรู้อ่ะฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวแสงอะไร แสงอะไรเฮ้ยเดี๋ยวอ้ายอ๋อเอากระจกส่องเอากระจกส่อง เอากระจกเอากระจกส่อง โอ้เอากระจกส่องเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแสงขอแสงไฟหน่อยขอแสงไฟหน่อยโอ้ยมันก็ โอ้ชอบอยู่ๆก็ชอบอยู่ๆก็ชอบแสงสว่าง มามาพร้อมนี่มาเลยมาเลยโอ้โห ไงล่ะ ไปเลยไปก็ไป มาทางไหนไปทางนั้นเฮ้ยแสงไฟอยู่ไหนเอออยู่นี่ มา มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลย มาเลยมาเลย เจ้าของร้านอาหารเหรอฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีผ่านหน้ากล้องด้วยเฮ้ยเฮ้ยชแวบเหรอชแวบเหรอเฮ้ยชแวบเหรอบอกเลยไม่ได้เดี๋ยวผมหรอกชแวบเหรอ เฮ้ยเดินบนรอบๆลอยตัวเหรอวิชาลอยตัวเหรอเอ้ยอย่าดีดีดี วิชาลอยตัวหรือจะสู้กระจกเงาบนผาของเราเฮ้มา เอ้า เอ้ยลอยตัวเอ้ยวิชาลอยตัวเว้ยเฮ้ย นี่วิชากระจกเงาของเราก็มีนะมา บอกเลย เฮ้ยอะไรเอ้ยโอ้ยด้านหลังเอ้ยวิชากระจกเงา วิชากระจกเงา โอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้นี้ มามาดิวิชากระจกเงานะเออ เอ้ยไม่ลอยตัวแล้วเหรอฮัลโหล ลอยตัวดิลอยตัวดิเอ้ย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 มามามาเรื่อยๆอุ้ยกระจกแตก เอ้า จบแล้วเหรอ กระจกแตกแล้วว่ะเราจะสู้ไงอ่ะ อุ้ยเขาไปนอนอยู่ตรงนู้น อุ้ยหิว เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเราต้อง เราต้องกินเขาเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะซิก เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารนะเขาจะมาเป็นอาหารให้เราเองไม่ได้นะซิก จากฉากที่ น่าจะใช่ ใช่ไหม ต้องกินเขาเหรอ นี่กัดคอ งาบ โอ้ โอ้ อ้า โอ้เรียบร้อยโดนกัดคอตาย แล้วไงอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ นี่เราได้วิชาลอยตัวมาเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะได้วิชาลอยตัวมา เฮ้ย เอาเรื่อง จบแล้วเหรอ อ้าว โอเคครับคุณผู้ชมครับอ่ะยังไม่จบยังไม่จบยังยัง เอานึกว่าจบแล้ว ก็คือได้วิชาลอยตัวมาแล้วก็จบเลยอะไรอย่างนี้เออ เอ๊ะเราอยู่ไหนในลิฟต์ อ่าเปิดลิฟต์มาแล้ว ไอ้ยา อุ้ยเดินมาอย่างเท่ อะไรกันเนี่ย ไงเรามีวิชาลอยตัวอุ้ยไฟดับ อุ้ย อุ้ย โคมไฟถึงก็แตก อุ้ย โอ้โหอุ้ย อ้าวเราไม่ใช่วิชาลอยตัวเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันวิชาโอ้ ดูวิญญาณโอ้ นี่ ดูวิญญาณ ดูวิญญาณอ่ะ บอกเลยว่าดูวิญญาณ นี่ อย่ามาหือเมื่อกี้นี้จะจับใครกินจะจับใครกินฮะ บอกเลยอย่ามาหือ พวกเจ้าจะจับใครกินมาพี่ดูให้หมด เอาเรื่องโอ้โห มาเลย ดูดบอกเลยดูด ดูดปลื้ดดูดปลื้ดเฮ้อ เฮ้อเดินไปอย่างเท่ บอกข้านั้นไม่ธรรมดา ข้ามีวิชาดูดวิญญาณมาแล้ว แล้วไงต่อ ไงต่อเอ่ยอุ้ย ประตู ประตูดวงตาโอ้โห อ๋อคือเราจะหนีออกจากไอ้นี่ใช่ปะภัตตาคารนี้แล้วใช่ไหม ร้านอาหารนี่ภัตตาคารหรือร้านอาหารอันเดียวกันเนี่ย เอ้า อ้าว โอ้โห โอ้โห เอ้า จบแล้ว จบแล้วใช่ไหม เฮ้ย เอาว่าในที่สุด เราก็จะออกจากร้านอาหารนี้สักที หลังจากที่เรา อุ๊ย น้องโนม น้อง เรากินเพื่อนน้องไปคนหนึ่งอะ รสชาติก็อร่อยอยู่นะ อะไรอะ เอาไม่ออกอะซิก เออ ออกสิ เดินออก โนมบอกบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วโนม โนมไม่บ๊ายบายเราเลย เงื้อ อ้าว เอาละครับคุณผู้ชม เราก็จบกันแล้ว วู้ ซึ่งเราไม่เข้าใจในเรื่องเท่าไหร่ <laughs> เอาละครับ หลังจากที่คลิปจบแล้วนะครับ พานี้เราเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย
จบกันไปอีกคลิปนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share และกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปจ้า